นิทานคุณธรรมเรื่องความรัก ตอน รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อนายสามารถ เขาได้ออกไปทำงานทุกเช้า เช้าวันหนึ่ง นายสามารถก็ได้ออกไปทำงานตามปกติ แต่เช้าวันนั้นเขาได้พบเจอชายคนหนึ่งที่โดนปล้นโดนทำร้ายร่างกายจนหมดสติ นอนอยู่ข้างทางใกล้กับที่ทำงานของเขา นายสามารถจึงไม่รอช้าที่จะเข้าไปช่วยชายหมดสติผู้นั้น และพาขึ้นรถของเขาไปส่งที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน แถมยังออกค่ารักษาและค่าใช้จ่ายให้กับชายหมดสติผู้นั้น ถึงแม้เขาจะไม่เคยรู้จักหรือเห็นหน้าชายหมดสติคนนั้นมาก่อนก็ตาม ก็เหมือนที่พระเจ้าได้กล่าวไว้ในบทพระคัมภีร์ว่า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่ว่าคนนั้นคือใคร ไม่ว่าพวกเขาจะแตกต่างจากเราแค่ไหน ทุกคนก็เป็นเพื่อนบ้านและเราควรรักพวกเขา